มาในตู้เย็นในช่องฟิตอ่ะ
จะเอามาทำอะไร
ผัดผัดหมู ผัดนะ เอาพี่แกงมา
เก่งกับขนม
ขนออันนี้ก็นางเอกในงาน นี่คือพระเอกในงาน อันนี้คือหยวกกล้วยที่ครับ ที่ตากไว้นะ จะมาผัดนี่ มาผัดใส่หมู เขาคือพระเอก หมู หมูสามสับ หนังมันผมเอานะหนัง หนังหมู หนังหมู นี่หยวกกล้วยที่ตากแดดไว้นะครับเอามาผัดใส่หมู โบกระเทียมนะโบ กระเทียมหน่อยดิ แล้ว หมูมันมันใส่ก่อน ไม่ต้องใส่มันหมูนะเอาน้ำมันหมูเหลือเฟือ มันมันหมู ใส่กระเทียมเข้าไปในจังหวะมันหอม พริกแกงเติมพริกต่ำ เติมหัวเสือ พระเอกในงาน หยวกกล้วย น้ำเป็นน้ำเป็น โบโบมากินดูดิโบอร่อยไหม มากินดูดิ รสชาติเป็นไงบ้าง
แซ่บเลย
ชิมดูดิ นั่นแหละ ชิมดูดิ เป็นไงบ้าง
อ๋อ
รสชาติ เผ็ดเปรี้ยวหวานหรือว่าต้องเติมอะไร
ไม่ต้องเติมละ
พอดีนะ
มีเผ็ดเปรี้ยวหวานที่พ่อบอก
ไหนพ่อลองดิ ลองดู ปิดแก๊ส เสิร์ฟแล้ว ข้าวกลับบ้าน ไปหาทำงานดีกว่า
เสิร์ฟนะพี่น้อง นี่ไก่ เดี๋ยวมาชิมกัน ชิ้นที่สอง แล้วก็รวมไปกับผัก
กินข้าวมาเด้อ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหมดกระติบอีกแล้ว
มาแซ่บกันพี่น้อง
ยกเลย
อืมอร่อย
กลับกลับ